อ่าสวัสดีจ้าทุกคนฟัวให้เงินมาแล้วพี่นอ้องเนาะจ่ายเป็นจ่ายสบายดีเอฟซีทุกท่านจ่ายเป็นจ,จ่ายเลยฟัวให้เงินมาพี่น้องเลยกลองดูกขอจ่ายเนี่ยมีประโยชน์่บ่จ่ายเกียงจูดเลยฟัวให้มากจะได้กระลึกนาะพี่นอ้องอืก่อนอื่นเลยจ้ยี่ีด้ของชอบเพิ่นอันี้ ยาสูบขัวเนาะพี่น้องไปซื้อน้ำยาปรับค่านุ่มจ้าสบู่เบนเน็ตจ้าของชายเด้อพี่น้องเลยแล้วก็นมลกชายของแท็กเนาะพี่น้องแล้วก็ไข่หนึ่งแทงไข่หนึ่งแทง ฟัวหายเงินมากก็ไปละลายท,าทันทีฟัวหายเงินมากก็ไปละลายเลยเนาะพี่น้องเบิ่งแน่เผยละลายนี่เพิ่นละลายยังเนยเติมไส้ของซอยเนาะพี่น้องเน้นเองเดือนตัวเดือนมามา่มามาม่าคีทออมามา่าจ้า ก็ต้องมีมามา่าเนาะแล้วก็มีนมลูกชายของน้องเมฆส่วนเอ้ยเพื่อนกับไปโรงเรียนอาจจะบริกินผงนี้ในกระเนี่ยมัก้มข่อยพี่น้องอแล้วก็แป้งเด็กทาดน้องเมฆป้ามือเบิร์ดไลน์ขนาดเลยอันนี้ก็ขนม ลูกไก่ลูกสาวเขาหมากกินนี่เด็กพี่น้องเลยนมเล็กน้อยซื้อติดบ้านไว้แล้วก็อยากกันยุ่งค่ะผงซักผ้านาะงพี่น้องนะไปซื้อผงซักผ้าอ้าวานนี้ผงยันนีบ ก็ได้เกิบเกิบให้พวพี่น้องเกิบกันน่ะนี่เป็นสมักโบพอเ,เกิดเพิ่นกะเก่าแห้งแล้วนี้เกิดใส่เลยอันนี้เ,เนนพิ่นบ่ได้บอกดอกคอยซื้อเองพี่น้องเลยเพิ่นบ่ได้บอกดอกซื้อหามซื้อนี่เขาไม่แต่เอาเงินไห่เอาสิไปไวใส่ไวไไจ่ายไวสวยพอจะใส่จ่ายสอยเนี่ยแล้วพอจะซื้อนี่แหละพี่น้องเกิดเวลาไปนั่นไปนี่ผุเอยาเกิบใส่ เขาก็เป็นแม่เลื่อนแม่อะไยังกงะเขาก็เบิ่กในหูในตาเนาะอยังบ่มีเขาก็ซื้อให้ใส่สั้นซะให้เงินเมียกับแนวนีเละพี่น้องเลยเงินถึกบาทถึกจะตังค์ขอตัวเลยแม่ช่วยใจช่วยลิงช่วยไล่งั้นก็ผลึกนี่เลยเกิดคูเนื่องให้เงินมาสี่พันเลยเนาะพี่น้องคืนนี่อือเขาเขาเต้นที่ เต็มคาราเบลเลยแล้วระจ่ายกระบอกแม่หูนมตากระส่งกระบอกไฟนี่คนบริษัทและบริบอกได้ว่าไปซื้อสื้อผ่าคอยกางสั้นซี่บอไปซื้อเองคอยถามกันนี่ไปซื้อเองเลือกเองครัวขณะผมใส่เบอร์สามสิบสองได้ถึงน้อนเว้ยคือเจ๋อๆได้แต่ว่าใส่สามสิบสองคุณได้ นิ่มขาย,ายืดใส่สบายขาดีเพิ่นก็ได้เกืบคู่หนึ่งได้ส่งโต้อันโต้หนึ่งนี่เลยดีจะได้เสือกพันหนาวโต้หนึ่งเสือกพันหนาวคืออย่างดีเลยให้คัวนะ ข้าง,งางในก็นุ่มนวลมีคนนุ่มข้างในกันยองสี่ผัวเงินผลนะมีสิทธิ์ข้างขางเซีสิหาเงินไปหาเงินบ่ได้อยังสิล็อไปลงแต่ขวดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะซื้อในมือให้มีเด็กข้างในเป็นคนเด้อพี่น้องเด้อมีงทงข้างใน,นพร้อม นี่ใส่โทรศัพท์ฟังมีบ๊อกฝั่งโบมีหมวกหมวกใ่สามารถถอดออกได้มีสิบวัดใส่หัวโดนก่อนเบอร์ก็เอคล่น้อยถอดบ๊อกเอล่นอ่อน้อยก็สิได้ไปเปลี่ยนแล้วกดึงป้ายคันใส่คันมาก่อนคันใส่ย่เบิ่ง เออน้องอ่้เฮ้ยจะไปเปลี่ยนให้ XL ได้เบิร์จะกระซอง XL มาจัดเด็กกันอ่ะให้เนวมกลนหาวเนะเพีน่นไันงนี่สามยาง่นได้ส่วนอันนี้ก็ เลูกสาวน้ำพี่น้องเลยน้องลุ่งแล้วหนาหนาวเนาะพี่น้องเนาะเรียนตัวใหม่แล้วเนี่เด็กจะให้ลูกพร้อมของน้องลุ่งเต็มคาราเบลเลยนะพี่จ่ายนี่ยังวะเบิร์ดแล้วนะไฟเด็ดนี่ยเอาเอาไปเป็นเบิ่งมาเป็นน้ำแรงกันเลยเป็นเบิ่ง บุ้มมีบ่มีแต่เสือนะก็สซื้อเสือยืดอีกตัวหนึ่งให้เอาแล้วคาราเบลเขาคือเบิร์ตใ่ไหมนมันนี่ยังมันนี่เขาเบิดเออมันนี่เบิดมันนี่เบิดช้ำก็ซื้อซุ้มนี่กับเบิด์เนี่ยเลยเด้แบบนี้ยังนี่แบบนี้อื มีลูกของลูกสาวก็ต้องมีของลูกชายได้พี่น้องเอ้ยเออหมวกน้อยได้เอเอนี่เด็กชิว่าอันนั้นนี่ดิส่งของน้องเมฆพี่น้องเอ้ยตัวนี้ยา่างคือสีดีอยู่คือย่อยยางตัวมันดีเนี่ยแล้วอันหมักย่านมันเขาุ้งสักขาตัวนี้ก็จะปั่นไดปเลย,เลย แต่มันเนีนดีทางในมันเป็นขนอุ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยขนก็สืออซ้งให้ลูกให้เต้าตัวเด็กมีกวัวไปลงขวดเบิร์ดจมเมมือนันเขาก็จมให้ขอหอบริได้บาสูเอฟซีพางเนาะพี่น้องเนาะจังสามโมงเช้ามาพี่น้องเอ้ยเมามาขอกรบโปรท่น้าบ่อได้ เอาไปลงขวดไ้เดียนีหาเงินได้แต่อยากทะเลทะไล่เขาจมจมที่ได้ที่นอ้องใครที่ว่าไทยกลางบงกลางบ้านแต่ได้งิเขาสีว่าคอยเนื้อด่าแต่พัวว่าแต่พัวด่าเป็น,ส,นสันเั็นซี่อืมแต่ชิงที่คอยเ็ด่าคอยหายก็ล้วนแต่มามแต่น้ำเผาเห็ดนะคนว่าวา่วาเห็ดใคอก็จมที่นอกเงินคำมือไหนไปหามาอะไรชื่อเขาคของเขาเองอนเขาบ้าน มันนานแน่ค่ะเขาก็ซื้อเครื่องคล้องให้ก็ได้ให้ลูกแม่ก็ได้ให้เพื่นแม่หนิของเพื่อนนะเพื่นบุคขึดอกสีสื้อสะพาน,นงามๆดีๆใส่กระต้นกระโตุเพื่อนนะบุคขึดอกพี่เนาะเนี่ยเพิ่นไปนเหตุงานเองนี่แล้วแต่เพิ่นเสียหายเนี่ยได้เพิ่นม,มาแมนเพิ่นจีว่าเออคอยหับได้เท่านี้สามุกว่าเงินเพิ่อนน่ะ หักมาได้ทันที้สิหายเงียเบิด์ตบอลสั่นนะฮะโบรแมนเดลยก็น่าจะมาตัวประชุมสิหายได้เดียวนี่ได้ผมถือเ,เงินเองถือเงินเองอยู่แล้เวเป็นสิหายเงี้ยได้ผลได้แต่ผลจะไปใส่ไปจ่ใจในวงเหล่าวง,งยังฟ้ตบบาตกกกะบิดบไปหน่อยได้เดียวนี่ได้อับงานได้ขอมาหาเงินได้เลยอย่าลืมเ,เด้อว่าเก็บเงินเก็บคำใบแน่เงี้ยขาใช้ายเงียในเดือนในซานนี่ซีน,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 นจะอยากใส่ประจมแน่ถู้เป็นหนยิมเนาะพี่น้องเนาะ คือในนี้ด้วคันบกเสื้อขาดมากเกิดบบมีมาไทยระเบิดแงี้ยงไทยเลยซื้อหักไปซื้อหายเจ้าของบบซื้อเองนี่จะเงี้ยเบิ่ดหายคันมาเอาเงินมาหายผนทื่อเงินเบิสนลมาห้เงี้ยเลยหนึ่งรายได้ดอกของเสื้อผ้าหน้าแพรน่ะพี่น้องกันน้าเรานโบซื้อมีแต่โอนซื้อให้เบิสอยู่น้ำกันสี่ปีดูแล่นั่นโบมีโบมีโบมี ใส่กใส่เอ็นบัรสีหน่ยกับบได้ไส์บได้ไส์แล้วก็ดีหมอนบอนหนึ่งซื้อม่านแหละก็ใส่ได้ได้ก็ใส่แล้วก็บไดีเป็นคนที่ว่ามักติบันไดพองดีของเราก็ไดซื้อหาใส่แล้วก็คักใส่เท่งงามโลดเห็นแล้วก็มากบางคนบได้ได้ต้องไปเลือกเองได้เนื้ซื้อหายไแล้วมนมีเนื้ซื้อแล้วก็แล้วบได้งากรนได ุีสอมือสอนพี่น้องเลมาด็กดึงเทียงขึ้นเด็กงานยังกระดักกระโดดปุ้มาแลบองหันบองหนีพอกระบจับดอกคอยเป็นคนที่เอาไวหมักน้ำคัวค่ะะนั่นพี่น้องยคอยลานแล้วยอกคอยตัวหาคยอีกแล้วคอยเป็นนั่นนั่นได้พี่น้องเยเราลายิดกันเมียนะพี่น้องเนาะลูกก็ได้สูงสโต หมวกอันนึงพอเสือกขนยาวเรามีหลายเลยดิเ้กลือเดดินกจะดิสุดอันนี้แล้วสุดนี่นี่อันนี้แล้วเกลียวเกลียวมเดี๋ยวจะนั่งดูตัวยากซัมเม่์เลยแม่ใส่ได้ทั้งไต้เสือใส่นี่แหละออกไปหาเงินหาค้ำกันพอมาซอยส้วนซื้อ คลองใส่คลองซอยซ,ซื้อเพิ่มในรูปมีเต้าก็น้องเนะพีากครอบครัวเอาคลิปนี้ไปก่อนเด้อขอบมกขอบใจเขามาหลับชมติดตามที่เป็นกำลังใจให้ทุกๆคลิปจ้าลาไปก่อน